ครับสวัสดีนะครับพี่น้องครับรอกันสักครู่นะครับพอดีมี มีเคสด่วนเข้ามานะพี่น้องประชาชนมาร้องทุกข์ร้องเรียน เราก็เลยเอาผู้เสียหายนะครับมาไลฟ์สด นะครับให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน นะครับ ครับเรื่องนี้นะครับก็เป็นกรณีที่ นะครับ นะ ผู้เสียหายถูกทนายความหลอก นะเป็นทนายความปลอมเอกสาร คุ้นๆไหม นะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีอยู่หลายคดีนะครับเรื่องทนายความปลอมเอกสาร นะคดีนี้ก็เหมือนกันครับเป็นทนายทนายปลอมปลอมเอกสารนะฮะ นะปลอมนะฮะตั๋วทนายนะฮะบัตรทนายความ นะ นะคดีนี้ ทนายคนนี้โดนพักใบอนุญาตสามปี นะครับแล้วก็มาปลอมเอกสาร ว่าตัวเองยังว่าความได้นะนะครับทั้งๆที่โดนพักใบอนุญาตไปแล้ว แล้วก็มาหลอกลูกความเนี่ยคนที่นั่งอยู่เนี่ยนะฮะหลอกลูกความลูกความก็หลงเชื่อ เสียเงินเสียทองไปตามคำบอกเล่าเนี่ยนับล้านบาท นะไปว่าความว่าความไปว่าความมาก็ ตอนหลังคดีแพ้นะแล้วก็แพ้แบบแปลกๆจึงจับได้ว่าเอ้า กลายเป็นทนายปลอมเอกสารไปแล้วจุกรูนะครับนะกลายเป็นทนายปลอมเอกสาร นะครับทำให้คดีเสียหายอะไรต่างๆก็ไปร้องสภาทนายอะไรต่างๆนะถูกลงโทษไปแล้วดำเนินคดี นะเอ่ออะไรต่างๆนะครับศาลมีมีศาลตัดสินมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้ผู้เสียหายก็เลยอยากจะมาบอกพี่น้องประชาชนว่า เวลาจะไปจ้างทนงทนายก็ต้องระวังนะ ทนายมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องการกระทำความผิดทางอาญาไหมเคยออกหมายจับไหม นะเคยปลอมเอกสารไหมนะเดี๋ยวฟังคุณพี่เขาเล่า นะเล่าให้ฟังแล้วเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยครับ ทาง Facebook และ YouTube อันนี้เป็นเคสร้องทุกข์ เรื่องจริงผ่านจอมีหลักฐานมีคำพิพากษาเรียบร้อยแล้ว นะว่าทนายคดีนี้คือทนายปลอมเอกสาร นะครับนะเดี๋ยวเราจะมาสวัสดีก่อนนะครับอ่าคุณพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
กับผมชื่อนายอภิเดชเรืองศักดิ์ครับ
นายอภิเดชเรืองศักดิ์นะ
ครับ
อ่านะครับวันนี้มาร้องทุกข์เรื่องอะไรก็ลองเล่าแต่ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาทนาย
ครับ
อ่าเป็นยังไงเรื่องราวเมื่อประมาณปี
เรื่องราวเมื่อประมาณปีห้าเจ็ดนะครับผม
อืม
เป็นอดีตผู้ก่อตั้งสหกรณ์แท็กซี่โลมาพัทยาและเป็นประธานคนแรก
ครับ
นะครับก็มาจ้างทนายเกี่ยวกับกรณีการฟ้องร้อง
อืม อืม
ปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอมแล้วก็เซ็นปลอมลายลายมือชื่อผม
ครับ
นะครับ
อืม
ศาลชั้นต้น
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเนี่ยเอาเริ่มต้นเนี่ยแล้วเราไปรู้จักไอ้ทนายคนนี้ได้ไง เนี่ยทนายที่ที่เนี่ยที่ปลอมเอกสารเนี่ย
มีคนแนะนำให้รู้จักครับ
มีพรรคพวกเขาแนะนำเขาเขาบอกว่าไง
ครับ เขาบอกว่าทนายคนนี้เนี่ยเก่งเป็นประธานรุ่น
อืม เก่ง ประธานรุ่นเนติบัณฑิต
ครับ
เออไม่ต้องไม่ต้องบอกรุ่นไหนนะ
ครับ
เป็นประธานรุ่นของเนติบัณฑิตโอ้โหฟังแล้วโก้นะ
ครับ ครับ
อ๋อแล้วเขาบอกว่าไงเขาโม้ว่าไง
แล้วเขาก็เป็นประธานสหกรณ์แท็กซี่ด้วย มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสหกรณ์
ท่านท่าน ทนายคนนี้นะเป็นประธานรุ่นเนติบัณฑิตรุ่นหนึ่งไม่ต้องเอ่ยชื่อรุ่น
ครับ ครับ
แล้วก็เป็น ประธานสหกรณ์แท็กซี่
ครับ ในกรุงเทพครับ
โอ้ อยู่ในกรุงเทพ
ครับ
โอ้ฟังแล้วมันน่าเชื่อถือไหม เออ
ครับ
นะอ่าโอเคพอเราฟังแล้วยังไงเขามีเอาเอาทำเนียบรุ่นอะไรมาให้ดูด้วย
เอาให้ผมครับ
เอาเอาทำเนียบ
เป็นหนังสือรุ่นเขา
หนังสือรุ่น
ครับ
ว่าเป็นประธานรุ่นของเนติบัณฑิตจริง
ก็ก็มีชื่อเขาจริงๆครับ เป็นประธานรุ่น
โอ้โหดูแล้วมันยิ่งน่าเชื่อถือไหม
เชื่อถือครับ
เออแล้วก็หลังจากนั้นก็ตกลงจ้างกัน นะครับ
ก็ ขับรถเบนซ์ราคาแพงๆอ่ะครับ
ขับรถ ขับรถเบนซ์ราคาแพงๆ
ครับ
โอ้โหเอาเอาว่าไปฮะแล้วไงฮะขับรถเบนซ์พฤติกรรมครับ
ก็
อืม
ก็เขาก็บอกว่า เขาฟ้องมาหมดแหละครับ อธิบงอธิบดีรัฐมนตรีเขาก็ฟ้องมาแล้วเขาพูดอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็ก็เป็นขี้โม้
อ่าครับ
แล้วก็บอกว่าเออเคยฟ้องใครนะอธิบดีโอ้โห
ครับก็ฟ้องมาแล้ว
ฟ้องมาแล้วชนะ
ครับ ครับเขาบอกว่าเขาฟ้องมาแล้วฟ้องฟ้องมาหมดนะฮะ
อืม ครับ
ระดับรัฐมนตรีอธิบดีเขาฟ้องมาหมดแหละเขาพูดอย่างเงี้ยนะฮะ
โอ้นะ เออแล้วไงต่อ
ก็ ผมก็หลงเชื่อเขาจนสนิท
อืม
ก็
จ้างครับ
เซ็นจ้างเขา
อืม
นะครับ ก็เซ็นเช็คให้เขา
อืม
นะครับ จ่ายเป็นงวดงวดละห้าหมื่น
คิด เริ่มต้นไปจ้างคดีแพ่งคดีอาญา
คดีอาญาครับคดีนี้ครับ
คดีอาญาที่ที่ศาลศาลไหน
ที่ศาลจังหวัดชลบุรีครับ
ชลบุรีก็คดีแรกอ่าจ้างเขาเราเป็นจำเลยหรือโจทก์อ่ะ
เป็นโจทก์ครับ
เป็นโจทก์ก็เขาก็รับไปว่าเขาจะไปฟ้องคู่กรณีเราความผิดฐาน
แจ้งความเท็จปลอมและใช้เอกสารปลอมเซ็นปลอมครับ
อ๋อ คือเราจ้างให้เขาไปฟ้องคดีปลอมเอกสาร
ครับ
โอเคนะครับแล้วเขาเรียกเงินเท่าไหร่คดีแรก
สามแสนครับ
โอ้เรียกเยอะนะสามแสนบาท
สามแสนไม่เกี่ยวกับค่าดูแลค่าเอกสารต่างๆไม่เกี่ยว
อ๋อมีค่าดูแลด้วย
ครับ ไม่เกี่ยว
ค่าค่าเอกสาร นะครับก็จ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้ว
ก็จ่ายเป็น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 งวดครับ
อืมเป็นงวดไปก็รวมแล้วสามแสนบาท
ครับ
อืมอ่าแล้วไงต่อพอหลังจากนั้นก็ว่าความ
ใช่ครับ
อืม นะเขาว่าความดีไหม
ก็
อืม
ผมไม่รู้เรื่องอะครับก็ก็
ไม่ไม่มีความรู้
ครับ
อืม ก็ว่าความไปว่าความมาสุดท้ายศาลจังหวัดชลบุรีพิพากษา
ยกฟ้องครับ
ยกฟ้องแพ้คดีไปนะครับ
ครับ
นะ นะพอหลังจากนั้นก็เป็นไงชั้นอุทธรณ์ก็จ้างเขาต่อ
ชั้นอุทธรณ์ก็คือว่าจ้างเนี่ยตั้งแต่ชั้นอุทธรณ์ถึงฎีกาเลยครับที่เขียนกันไว้อะ
โอ้ โอ้สามแสนสามแสนนี่รับรับว่าความสามศาลเลย
ครับ ครับ
อ่าโอเคก็อุทธรณ์ก็ให้เขาทำต่อ
ครับ
ก็ปรากฏเขาก็เป็นไงยื่นอุทธรณ์ไป
ยื่นอุทธรณ์ไปแต่เขาไม่ได้ยื่นในปัญหาข้อเท็จจริง
อืม ก็เออ ก็ปรากฏว่าศาลไม่รับอุทธรณ์
ครับผม
เพราะว่าเป็นคดีต้องห้ามอุทธรณ์ต้องขออนุญาต
ใช่ครับ
อ่าไม่ได้ขออนุญาตอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริง
ครับ
ก็คือทำผิดขั้นตอน
ครับ
เราก็เลยมีความสงสัยว่าเอ๊ะมีความรู้จริงหรือเปล่าอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วพี่สงสัยแล้วพี่ทำไงฮะ
ก็โทรปรึกษาทางสภาทนายความที่กรุงเทพ
อืม ครับ
ก็เลยบอกให้ผมเนี่ยไปคัดเอกสารในสำนวนมาคำพิพากษาถึงที่สุด
เออ
คำพิพากษาชั้นต้นคำเบิกความใบแต่งทนายความคำฟ้องทุกอย่างนะครับ
อืม ครับ ครับ
คัดแล้วก็ เอาไปให้สภาดู
อืม
นะครับ
ครับ
ไปสภาดู
อืมก็ไปตรวจสอบมาปรากฏว่า เป็นทนายจริงไหม
เป็นทนายจริงครับ
เป็นทนายจริง
ครับ
นะแต่ทำไมฮะ
แต่
โดนพักใบอนุญาต
ใช่ครับ
เออเป็นเวลากี่ปี
สามปีครับผม
สามปีโดนพักใบอนุญาตสามปีว่าความไม่ได้ นะครับแล้วก็ยังไงต่อแล้วก็ไปตรวจสอบ สำเนาบัตร
ไปตรวจ
บัตรทนาย
ครับ
เออเป็นไง
พอไปตรวจสอบสำเนาบัตรทนายก็ก็โดนฉีกขาด
อืม
โดนฉีกขาดหายไปครึ่งหนึ่งครับเหลือเฉพาะรูปหน้าเขา
อ๋อ
ตัวที่เขาปลอมวันออกบัตรวันหมดอายุฮะโดนฉีกขาดหายไปที่ศาลแขวงชลบุรี
อืม อ๋ออ๋อหายไป
ครับโดนฉีกขาดหายไป
อ๋ออ๋อเขาฉีกขาดหายไป แล้วไปตรวจสอบแล้วใบอนุญาตเขาอยู่แค่ปีเท่าไหร่
ตรวจสอบใบอนุญาตเขาอยู่แค่ปีห้าเจ็ดครับ
อืมอืม ห้าเจ็ด
ครับ
นะแต่แล้วก็โดนพักใบอนุญาตอยู่
ครับ
สามปี
ครับ
ช่วงที่เราไปจ้างเขาเนี่ยปีห้าเก้าก็ยังโดนพักใบอนุญาตอยู่
ใช่ครับ
อ่านะครับพอพอไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่าเอ๊ะทนายคนนี้โดนพักใบอนุญาต แล้วแล้วก็อ่าพี่ก็ไปตรวจสอบที่ไหนที่ศาลเนี่ย
ไปตรวจสอบ เอ่อเอกสารที่ศาลอีกครั้งหนึ่งครับ
เออไปคัดมาแล้วเป็นไง
ไปคัดมาแล้วโดนฉีกขาดไปครึ่งหนึ่งตัวครึ่งหนึ่งวันออกบัตรวันหมดอายุนะฮะ
อืม
นะครับ
แล้วก็ไปพบ
แล้วเขาก็เขาก็มาฟ้องผม
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเนี่ยไปพบร่องรอยการแก้ไข แก้ไขวันออกบัตรกับวันสิ้นอายุถูกไหม
ครับ
อ่านะนะครับจากปีเท่าไหร่ห้าเจ็ดเขาแก้เป็นปีห้าเก้า
ใช่ครับ
นะครับก็คือ ศาลก็ไปหลงเชื่อถูกไหม
ครับ
อ่าโอเคก็รู้ว่าเนี่ยเป็นเอกสารปลอม หลังจากนั้นพี่ก็ไปดำเนินคดีอะไรละเมิดอำนาจศาล
ใช่ครับ
นะไปร้องผู้อำนวยการศาลที่อ่าจังหวัดชลบุรี
ครับ
นะครับแล้วก็ดำเนินคดีละเมิดอำนาจศาลไป
ครับ
นะครับว่าเนี่ยตัวเองโดนพักใบอนุญาตแล้วยังมา หลอกลูกความแล้วว่าความสุดท้ายศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาก็ นะพิพากษาว่าเขาเป็นไงมีความผิดไหม
ผิดครับ
มีความผิดละเมิดอำนาจศาลเป็นทนาย โดนพักใบอนุญาตจะมา ปลอมเอกสารนะครับนะก็อ่าศาลชั้นต้นจำคุกเท่าไหร่
ศาลชั้นต้นจำคุกสามสิบวันครับ
สามสิบวันนะฮะนะครับนะแล้วก็ศาลศาลฎีกาลดเหลือกักขังเท่าไหร่
สิบห้าวันครับ
เอ่อสิบห้าหรือสิบสองวันอะไรมาเนี้ยนะ
ครับสิบห้าหรือสิบสองวัน
นะครับ นะครับนี่ก็คือสุดท้ายก็ต้องเข้าไปอยู่ใน ในห้องขังอะนะครับนะนอกนั้นพี่ก็ไปแจ้งความที่โรงพักอะไร
โรงพักชลบุรีครับ
สภ.เมืองชลบุรีดำเนินคดีข้อข้อหาเลยไหม
ครับผม ปลอม
ปลอมและใช้เอกสารปลอม
ปลอม ฉ้อโกงครับ
อ่าฉ้อโกงแล้วอะไร นะแล้วอะไรต่อ
ก็มีหลักๆอยู่เอ่อแล้วก็ทำลาย ทำลายหลักฐาน
ทำลายหลักฐานก็ไปแจ้งความ
ครับ
ตั้งแต่ปีพศเท่าไหร่
ปีพศหกสิบครับ
เออเรื่อยมาทุกวันนี้คดีคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ตำรวจออกหมายเรียกแล้ว
ตำรวจออกหมายเรียกแล้วคือครั้งแรกเนี่ยก็อัยการไม่ฟ้องครับ
อืม ครับ
เพราะว่า หลักฐานเหมือนว่า ไม่มีเจ้าหน้าที่ศาลรับรองครั้งแรก
อ๋อไม่
ที่ผมไปคัดมา
ครับครับ อืมครับ
ครับ ทีนี้ผมก็เลย เอ่อขอความเป็นธรรมไปยังสำนักงานศาลยุติธรรมก็ได้ ได้ข้อยุติว่าเอกสารเนี่ยมันโดนฉีกขาดหายไปที่ศาลแขวง
โอ้ มีการฉีกเอกสารในสำนวนศาลไป
ครับ
โอ้น่ากลัวนะ
ผมก็เลยไป เดินตามสำนวนไปที่ศาลจังหวัดชลบุรีตามคดีหมายเลขแดง
อืม
ห้าสี่เจ็ดทับสองห้าแปด นะครับไปสอบถามประชาสัมพันธ์
อืม อืม
นิติกรศาล
ครับ
ผมผมก็สอบถามว่าถ้าผมจะจะมาคัดใบแต่งเนี่ยยังมีอยู่ไหมเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าถ้าเป็นเอกสารสำคัญเช่นคำฟ้องหรือใบแต่งทนายความเนี่ย
เออ อืม อืม
จะถ่ายเป็นกากสำนวนเก็บไว้
อ๋อ
นะครับผมก็เลยยื่นคำร้องทีนี้มีครับ มีผมก็เลยให้เจ้าหน้าที่ศาลรับรอง แล้วก็มาขอความเป็นธรรมกับทางท่านอัยการจังหวัด
อืม
มาหยิบยกคดีขึ้นมาพิจารณาใหม่ครับ
โอ้ว่าเป็นพยานหลักฐานใหม่
ครับ
อืมอัยการจังหวัดชลบุรีนะ
ครับ
ครับ นะก็ตอนนี้อัยการก็ดูแลอยู่
ใช่ครับผม
อืมแล้วแล้วตอนนี้เป็นไงออกหมายเรียกออกอะไรยัง
ออกหมายเรียก ออกหมายเรียกไปสองครั้งแล้วครับ
อืมแล้วเป็นไง
ตอน
ทนายมาไหมทนาย
มาเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนว่าเขาบอกว่าเป็นเอกสารเก่า
อืม
เป็นเอกสารที่ว่าคดีถึงที่สุดแล้ว
ครับ
นะครับที่ผมสอบถามพนักงานสอบสวนไปก็เอาสำนวนเนี่ยไปหาท่านอัยการอัยการบอกว่าเป็นเอกสารใหม่
ครับ อืม
นะครับก็รีบสรุปสำนวน
ครับ อืม
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหามามายังอัยการ
โอ้ตอนนี้ใกล้แล้วนะ
ครับ
ใกล้ที่จะเอาตัวไปส่งศาลว่างั้นเนี่ยนะ
ครับ
ครับนะ และโอเคพอเราจัดการต่างๆเนี่ยทนายคนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเห็นบอกมีลูกน้องก็อีกคนนึงทนายผู้หญิงไง
ใช่ครับ
เราเป็นไงเราก็ไปร้องมัญญาติไหม
ใช่ครับร้องทั้งคู่ครับ
อ่าร้องทั้งลูกพี่ลูกน้องเลย
ครับ
นะอ่าคณะกรรมการมารยาททนายความก็มีความเห็นว่าอะไรผิดมารยาท
ผิดครับผิดมารยาท
ผิดมารยาทแต่ว่าอ่าทำผิดครั้งแรก
ครับ
ก็เลยให้งดเลยให้ตักเตือน
ครับ
อ๋อทนายนะทั้งสองคนนี่ก็จบเนติบัณฑิตทั้งคู่เลย
รุ่นเดียวกันเลยครับ
รุ่นเดียวกันเลยนะแต่ไม่ต้องบอกรุ่นไหนแล้วกันคงไม่ใช่รุ่นเดียวกับผมแล้วรุ่นผมมีแต่คนดีทั้งนั้นนะ นะแล้วก็วันนี้พี่อ่ามานะเออมามาวันนี้มาไลฟ์สดมา มาออกสื่อออกอะไรเนี่ยต้องการอะไรเอามา
ก็อยากจะ ที่เข้ามาก็เห็นท่านอาจารย์นี่แหละครับที่เป็น
อืม
ทนายแล้วก็เป็นคนของสังคม
ครับ
ที่ให้ความช่วยเหลือกับประชาชนนะครับก็เลยอยากจะมาแจ้งให้
อืม
ประชาชนและท่านอาจารย์เนี่ยทราบว่า
ครับ
ทนายเนี่ยมันมีทั้งคนดีและไม่ดี
ครับ
นะครับการจะว่าจ้างทนายเนี่ย
อืม
ก็ขอให้ใจเย็นนิดนึง
อืม
ตรวจสอบประวัติทนายความ
ครับ
ให้มันแน่ชัดก่อนนะครับก่อนที่
ครับ
จะทำสัญญาว่าจ้าง
อืม
นะครับก่อนที่จะเซ็นตกลงจ่ายตังค์กันเนี่ยนะฮะตรวจสอบให้ดูอย่าไปดูภาพลักษณ์ว่าเขาดูดีเขาการศึกษาดีเขาเป็นประธานรุ่นนะครับ
ครับ เออ อืม เออ
งั้น ถ้า ก็เลยอยากให้สังคมรู้ว่า มันมันมัน มันเป็นเรื่องที่ ต้องให้รับทราบว่า ทนายเนี่ย ต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ
ครับ อืม ต้องดูว่ามีประวัติทางอาญาไหม
ใช่ครับ
นะเคยปลอมเอกสารหรือเปล่า
ครับ
โดนพักใบญาติไหมเคยติดคุกติดตารางอะไรหรือเปล่าอันนี้ต้องดูไหม
ใช่ครับ
ต้องดูนะ
ก็ต้องดูทุกอย่างครับสามารถตรวจสอบตรวจสอบที่สภาทนายความได้ครับประวัติเขาฮะว่าเขาเคย
ดูทุกอย่าง อืม ครับ
เคยโดนคดีมารยาททนายความมาก่อนหรือเปล่าลักษณะอย่างนี้นะครับ
อืม ครับประวัติกระทำความผิดประวัติเนี่ย นะครับ นะเห็นบอกว่าเนี่ยเราหมดเงินไปเนี่ยเป็นล้านอ่ะ
ครับ
เท่าเท่าไหร่ประมาณ
คดีแรกนี่ก็สามแสนนะครับเขาฟ้องผมมาอีกใน
เออ
เขาฟ้อง
เขามาฟ้องกลับกี่คดีอะ
ฟ้องกลับก็หลายคดีครับทั้งสองคนเลย
เหรอเขาก็
ครับ
มาทนายสองคนที่ที่ที่โดนเราร้องมันญาติแล้วลงโทษเนี่ยนะเขาก็ฟ้องกลับเราหาว่าเราไปอะไรหมิ่นประมาท
ครับ ผู้หญิงมาฟ้องผมว่าผมมาแจ้งความเท็จดูหมิ่นเขาอีก
เออ
นะครับ
นะแล้ว
ก็ก
แล้วศาลว่าไงศาล
็ ครั้งแรกศาลประทับฟ้องครับ
เออ
พอพอสู้สู้ศาลชั้นต้นยกฟ้องครับอุทธรณ์ก็ยกฟ้อง
อืม ครับจบเลยนะ
จบแล้วครับ
ก็คือว่าไงมันยังมากลั่นแกล้งฟ้องเราว่าหมิ่นประมาทอีก
อีกหลายคดีครับหมิ่นประมาท
เอออีก อ๋อหลายคดีเลยแต่เราชนะหมดเลย
ก็ก็ใช่ครับ
และและตัวไอ้ทนายที่ปลอมเอกสารนะ ทนายปลอมเอกสารนะลูกพี่เขาประธานรุ่น ก็มาฟ้องไหม
ฟ้องครับ
ฟ้องเราว่าอะไรหมิ่นประมาท
ฟ้องว่าผมแจ้งความเท็จแล้วก็ดูหมิ่นแล้วก็ไปปลอมแล้วก็ใช้เอกสารปลอมฉ้อโกงเขาครับ
โอ้ฟ้องหลายอย่างเลย
ใช่ครับ
แล้วพี่ต่อสู้คดีชนะไหม
ชนะครับ
ชนะนะ โอ้รอดมาได้บุญบิด นี่แสดงว่านอกจากจะหลอกลูกความแล้วยังไปไง มาแกล้งฟ้องเท็จอีก
ใช่ครับ
โอ้โห น่ากลัวนะเนี่ย เราก็นอนไม่หลับทนทุกข์ทรมานมากี่ปีนะ
โอ้บ้านแตกสลายขาดเลยครับ
เลยเสียเงินเสียทอง เอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าทนงนาย
ก็เบื้องต้นก็ไปขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความอยู่นะครับทางสภาทนายความก็แต่งทนายเข้ามาช่วยอยู่แต่ละคดี
อืม เหรออ๋อ
ครับ
อืมอ๋อ
แต่มันก็เสียเวลาเสียค่าเดินทางเสียไปทุกอย่างนะครับ
ทุกข์ใจระหว่างเดินดีทุกข์ใจ
จริงๆแล้วเนี่ยคนเราไม่อยากมีคดีความหรอกครับ
อืม
พอมีคดีความมันก็มีแต่เรื่องเรื่องเรื่องเสียหายไปหมดแหละครับ
ครับ
แต่คำว่าจรรยาบรรณหรือจิตวิญญาณของแต่ละอาชีพเนี่ยถ้าซื่อตรงต่ออาชีพตัวเองเนี่ย
อืม อืม
ก็คงจะดี
ครับ
นะครับเขาเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้เขามีเจตนาเข้ามาปลอมตั๋วเนี่ยก็ถือว่า
อืม อืม อืม
มามาปกปิดประเด็นข้อเท็จจริง
ครับ
นะครับ มาหลอกเอาเงินผมนี่ก็ถือว่ามันมันมันสุดยอดแล้ว
อืม อืม แย่จริงนะ
ครับ
นะครับ ก็นี่เดี๋ยวพี่ก็ต้องดำเนินคดีเขาต่อไปนะ ที่อยู่ที่โรงพักสภ.เมืองชลบุรีนะ
ครับ
เอากันต่อไป อ่า นะฮะ ก็มีอะไรอยากจะพูดอีกไหมเรื่องแค่นี้
ก็
อืม
ก็อยากจะ
อ่า
ฝากท่านอาจารย์ช่วยสารประสานต่อนี่นะครับ เรื่องคดี
อ๋ออ๋อดำเนินคดีต่อนะ
ครับ ตอนนี้ไม่เชื่อใจใครแล้วครับ คงจะเชื่อท่านอาจารย์นี่แหละครับ
อืม ครับ ครับ เพราะว่าติดตามก่อนทำไงถึงเอาทนายคนนี้มาดำเนินคดีให้ได้
ครับ
ครับ อืม นะ อ่ะ ก็มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ไหม
ก็
เรื่องแค่นี้ก่อน มีอะไรไหมอยากพูดแล้ว
ก็อยากจะใครมีเรื่องความเดือดร้อนอะไรก็
อืม
ก็อยากจะให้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 มาที่ร้องทุกข์ครับที่ที่ท่านทนายท่านอาจารย์เนี่ยได้นะครับผม
ร้องทุกข์ร้องทุกข์อืม อืมเออระระบายความทุกข์ได้
เพราะว่าผมก็ดิ้นรนมาทั้งครอบครัวแล้วก็ทั้ง
อืม อืม
ภรรยาเพื่อนมาวันนี้ก็ได้การต้อนรับเป็นอย่างดี
มะอืม ครับ
นะครับ
อืมอืม ช่วยคลายทุกข์ให้
ครับใช่ครับ
นะเออเอาแค่นี้นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
อ่า โอเค อ่ะ พี่ออกได้นะครับ ก็จบไปนะครับ หนึ่งเรื่อง เดี๋ยวมันจะมีอีกเรื่องนะครับ อ่า นะ เป็นเรื่องที่ อ่า ถูกจมน้ำตายนะครับ นะ เดี๋ยวเราก็อาจจะต่อเลยก็ได้ อ่ะ ลองไปตามมา ให้คุณชัดไปตามมา นะครับ นี่ก็อันนี้ก็เป็น เป็นเรื่องทนาย แต่เดี๋ยวมีอีกเรื่องนึงเป็นผู้เสียหาย ลูกชายเขาจมน้ำตาย เราก็สงสัยเป็นคดีฆาตกรรม เดี๋ยวดูคอมเมนต์ก่อนนะครับ เรื่องทนายเป็นไงบ้าง เอ่อ ทนายชื่ออะไรใบ้หน่อย ทนายปลอมเอกสารเนี่ยนะครับ อืม โดนพักใบอนุญาตปลอมเอกสาร นะ นะฮะ เอ่อ ชื่อเราก็ยังไม่อยากจะบอกนะ นะครับ แต่ใครอยากจะรู้ก็ เอ่อ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เอ่อ นะฮะ ก็ ก็เดี๋ยวนี้ทนายปลอมเอกสารนี่ก็มีข่าวอยู่เรื่อยนะ นะ บางคนก็ปลอมบัตร ตำรวจบางคนอันนี้อันนี้ปลอมตั๋วทนายเลยนะตปลอมบัตรทนายโดนพักใบญาติแต่ดันไปปลอม นะครับอ่ามันก็วันๆนี่ก็มีหลายเรื่องหลายราวนะอืม นะครับเนี่ยก็มาร้องทุกข์ร้องเรียนเราก็เป็นที่ ช่องทางในการระบายความทุกข์ได้ นะเพจทนายคลายทุกข์ใครอยากจะระบายความทุกข์ก็วันนี้นะครับหนึ่งทุ่มตรงนะครับแม่น้องชมพู่จะมานะครับหนึ่งหนึ่งทุ่มตรงแม่น้องชมพู่จะมาคุณอัจฉริยะจะมานะแม่น้องชมพู่จะมาเปิดใจตอนหนึ่งทุ่ม ที่นี่ที่เดียวว่าทนทุกข์ทรมานหลังจากลูกเขา ถูกฆ่าตาย นะโดยใครก็ไม่รู้แหละครับเอาไปทิ้งไว้บน ภูเหล็กไฟนะครับนะจนตายเลย เขาทนทุกข์ทรมานแต่คนอื่นนี่ก็โอ้โหโด่งดังกันเลยร่ำรวยกันเลย นะนักกฎหมายทนายความได้ช่อง YouTube กันไป นะครับอืมนะครับนี่นะฮะนี่เป็นเรื่องจริงแล้วนะครับ นะครับอ้าวเดี๋ยวเราจะมาแล้ว อ่าเขาสะดวกไหม